อันนี้กระชายปั่นนะคะ อันนี้ อ่า น้ำผึ้ง อันนี้น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันแบบสดๆ อยู่บ้าน ทำกินเองนะคะ ปั่นทิ้งไว้ ปั่นแช่ตู้เย็นไว้ สักวันสองวัน ค่อยๆกิน เอ้ย สักวันสองวัน เอาเก็บไว้กิน ไว้กินวันสองวันได้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ อันนี้มะนาวก็ซื้อติดตู้ไว้ นี่ก็ อันดับแรกคือ บีบน้ำมะนาวก่อนนะคะ ลูกหนึ่งเลย รสชาติมันจะกลมกล่อมนะคะ อร่อยมากจริงๆแล้วก็ อันนี้สักสองช้อนนะคะ อ้าวแล้วก็มาตีของอุ้ยตีคนกันเห็นน้ำไหมไม่เห็นอร่อย กินให้มีภูมิคุ้มกันนะคะ รับรอง อร่อย ลองทำกินเองกันได้นะคะ ง่ายๆ เพื่อมีภูมิคุ้มกัน ให้มีให้ได้บ้าง อย่าลืมติดตาม ไลค์แชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ